ในตอนนี้ ขณะนี้ ฉันรู้ดีว่า ฉันกำลังอยู่ในเส้นทางของความมั่งคั่งร่ำรวย เงินรักที่จะมาอยู่กับตัวฉันตลอดเวลา เงินคือส่วนสำคัญของชีวิตฉัน และเงินจะไม่มีวันห่างจากตัวฉัน ฉันรู้ว่า ฉันอยู่ในเส้นทางของความมั่งคั่งร่ำรวย รายได้ของฉันสูงขึ้นสูงขึ้นในขณะนี้ และสูงขึ้นมากขึ้นตลอดไป ความร่ำรวยเป็นสภาวะตามธรรมชาติของฉัน และจะเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติกับชีวิตของฉัน ฉันรู้ดีว่า ฉันอยู่ในเส้นทางของความมั่งคั่งร่ำรวย ฉันขอเชื้อเชิญเงินจำนวนมาก ให้เข้ามาในชีวิตของฉัน ฉันรู้ดีว่า ความมั่งคั่งร่ำรวย รักฉัน และต้องการมาอยู่กับฉัน ฉันมีเงินมากพอสำหรับชีวิตฉันและสำหรับคนที่ฉันรัก ฉันรู้ดีว่า ความมั่งคั่งร่ำรวยกำลังเดินทางมาหาฉันจากทุกทิศทุกทาง ฉันรู้ดีว่า ฉันกำลังอยู่ในเส้นทางของความมั่งคั่งร่ำรวย เงินรักที่จะมาอยู่กับตัวฉันตลอดเวลา เงินคือส่วนสำคัญของชีวิตฉัน และเงินจะไม่มีวันห่างจากตัวฉัน ฉันรู้ว่า ฉันอยู่ในเส้นทางของความมั่งคั่งร่ำรวย รายได้ของฉันสูงขึ้นสูงขึ้นในขณะนี้ และสูงขึ้นมากขึ้นตลอดไป ความร่ำรวยเป็นสภาวะตามธรรมชาติของฉัน และจะเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติกับชีวิตของฉัน ฉันรู้ดีว่า ฉันอยู่ในเส้นทางของความมั่งคั่งร่ำรวย ฉันขอเชื้อเชิญเงินจำนวนมาก ให้เข้ามาในชีวิตของฉัน ฉันรู้ดีว่า ความมั่งคั่งร่ำรวย รักฉัน และต้องการมาอยู่กับฉัน ฉันมีเงินมากพอสำหรับชีวิตฉันและสำหรับคนที่ฉันรัก ฉันรู้ดีว่า ฉันกำลังอยู่ในเส้นทางของความมั่งคั่งร่ำรวย เงินรักที่จะมาอยู่กับตัวฉันตลอดเวลา เงินคือส่วนสำคัญของชีวิตฉัน และเงินจะไม่มีวันห่างจากตัวฉัน ฉันรู้ว่าฉันอยู่ในเส้นทางของความมั่งคั่งร่ำรวย รายได้ของฉันสูงขึ้นสูงขึ้นในขณะนี้ และสูงขึ้นมากขึ้นตลอดไป ความร่ำรวยเป็นสภาวะตามธรรมชาติของฉัน และจะเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติกับชีวิตของฉัน ฉันรู้ดีว่าฉันอยู่ในเส้นทางของความมั่งคั่งร่ำรวย ฉันขอเชื้อเชิญเงินจำนวนมาก ให้เข้ามาในชีวิตของฉัน ฉันรู้ดีว่าความมั่งคั่งร่ำรวย รักฉัน และต้องการมาอยู่กับฉัน ฉันมีเงินมากพอสำหรับชีวิตฉันและสำหรับคนที่ฉันรัก ฉันรู้ดีว่าความมั่งคั่งร่ำรวยกำลังเดินทางมาหาฉันจากทุกทิศทุกทาง ในตอนนี้ ขณะนี้ ฉันรู้ดีว่า ฉันกำลังอยู่ในเส้นทางของความมั่งคั่งร่ำรวย เงินรักที่จะมาอยู่กับตัวฉันตลอดเวลา เงินคือส่วนสำคัญของชีวิตฉัน และเงินจะไม่มีวันห่างจากตัวฉัน ฉันรู้ว่าฉันอยู่ในเส้นทางของความมั่งคั่งร่ำรวย รายได้ของฉันสูงขึ้นสูงขึ้นในขณะนี้ และสูงขึ้นมากขึ้นตลอดไป ความร่ำรวยเป็นสภาวะตามธรรมชาติของฉัน และจะเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติกับชีวิตของฉัน ฉันรู้ดีว่าฉันอยู่ในเส้นทางของความมั่งคั่งร่ำรวย ฉันขอเชื้อเชิญเงินจำนวนมาก ให้เข้ามาในชีวิตของฉัน ฉันรู้ดีว่าความมั่งคั่งร่ำรวย รักฉัน และต้องการมาอยู่กับฉัน ฉันมีเงินมากพอสำหรับชีวิตฉันและสำหรับคนที่ฉันรัก ฉันรู้ดีว่าฉันกำลังอยู่ในเส้นทางของความมั่งคั่งร่ำรวย เงินรักที่จะมาอยู่กับตัวฉันตลอดเวลา เงินคือส่วนสำคัญของชีวิตฉัน และเงินจะไม่มีวันห่างจากตัวฉัน ฉันรู้ว่าฉันอยู่ในเส้นทางของความมั่งคั่งร่ำรวย รายได้ของฉันสูงขึ้นสูงขึ้นในขณะนี้ และสูงขึ้นมากขึ้นตลอดไป ความร่ำรวยเป็นสภาวะตามธรรมชาติของฉัน และจะเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติกับชีวิตของฉัน ฉันรู้ดีว่า ฉันอยู่ในเส้นทางของความมั่งคั่งร่ำรวย ฉันขอเชื้อเชิญเงินจำนวนมาก ให้เข้ามาในชีวิตของฉัน ฉันรู้ดีว่า ความมั่งคั่งร่ำรวย รักฉัน และต้องการมาอยู่กับฉัน ฉันมีเงินมากพอสำหรับชีวิตฉันและสำหรับคนที่ฉันรัก ฉันรู้ดีว่า ความมั่งคั่งร่ำรวยกำลังเดินทางมาหาฉันจากทุกทิศทุกทาง เงินรักที่จะมาอยู่กับตัวฉันตลอดเวลา เงินคือส่วนสำคัญของชีวิตฉัน และเงินจะไม่มีวันห่างจากตัวฉัน ฉันรู้ว่า ฉันอยู่ในเส้นทางของความมั่งคั่งร่ำรวย รายได้ของฉันสูงขึ้นสูงขึ้นในขณะนี้ และสูงขึ้นมากขึ้นตลอดไป ความร่ำรวยเป็นสภาวะตามธรรมชาติของฉัน และจะเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติกับชีวิตของฉัน ฉันรู้ดีว่า ฉันอยู่ในเส้นทางของความมั่งคั่งร่ำรวย เงินรักที่จะมาอยู่กับตัวฉันตลอดเวลา เงินคือส่วนสำคัญของชีวิตฉัน และเงินจะไม่มีวันห่างจากตัวฉัน ฉันรู้ว่า ฉันอยู่ในเส้นทางของความมั่งคั่งร่ำรวย รายได้ของฉันสูงขึ้นสูงขึ้นในขณะนี้ และสูงขึ้นมากขึ้นตลอดไป ความร่ำรวยเป็นสภาวะตามธรรมชาติของฉัน และจะเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติกับชีวิตของฉัน ฉันรู้ดีว่า ฉันอยู่ในเส้นทางของความมั่งคั่งร่ำรวย ฉันขอเชื้อเชิญเงินจำนวนมาก ให้เข้ามาในชีวิตของฉัน ฉันรู้ดีว่า ความมั่งคั่งร่ำรวย รักฉัน และต้องการมาอยู่กับฉัน ฉันมีเงินมากพอสำหรับชีวิตฉันและสำหรับคนที่ฉันรัก ฉันรู้ดีว่า ความมั่งคั่งร่ำรวยกำลังเดินทางมาหาฉันจากทุกทิศทุกทาง เงินรักที่จะมาอยู่กับตัวฉันตลอดเวลา เงินคือส่วนสำคัญของชีวิตฉัน และเงินจะไม่มีวันห่างจากตัวฉัน ฉันรู้ว่าฉันอยู่ในเส้นทางของความมั่งคั่งร่ำรวย รายได้ของฉันสูงขึ้นสูงขึ้นในขณะนี้ และสูงขึ้นมากขึ้นตลอดไป ความร่ำรวยเป็นสภาวะตามธรรมชาติของฉัน และจะเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติกับชีวิตของฉัน ฉันรู้ดีว่าฉันอยู่ในเส้นทางของความมั่งคั่งร่ำรวย รายได้ของฉันสูงขึ้นสูงขึ้นในขณะนี้ และสูงขึ้นมากขึ้นตลอดไป ความร่ำรวยเป็นสภาวะตามธรรมชาติของฉัน และจะเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติกับชีวิตของฉัน ฉันรู้ดีว่าฉันอยู่ในเส้นทางของความมั่งคั่งร่ำรวย ฉันขอเชื้อเชิญเงินจำนวนมาก ให้เข้ามาในชีวิตของฉัน ฉันรู้ดีว่าความมั่งคั่งร่ำรวย รักฉัน และต้องการมาอยู่กับฉัน ฉันมีเงินมากพอสำหรับชีวิตฉันและสำหรับคนที่ฉันรัก ฉันรู้ดีว่าความมั่งคั่งร่ำรวยกำลังเดินทางมาหาฉันจากทุกทิศทุกทาง เงินรักที่จะมาอยู่กับตัวฉันตลอดเวลา เงินคือส่วนสำคัญของชีวิตฉัน และเงินจะไม่มีวันห่างจากตัวฉัน ฉันรู้ว่าฉันอยู่ในเส้นทางของความมั่งคั่งร่ำรวย รายได้ของฉันสูงขึ้นสูงขึ้นในขณะนี้ และสูงขึ้นมากขึ้นตลอดไป ความร่ำรวยเป็นสภาวะตามธรรมชาติของฉัน และจะเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติกับชีวิตของฉัน ฉันรู้ดีว่าฉันอยู่ในเส้นทางของความมั่งคั่งร่ำรวย เงินรักที่จะมาอยู่กับตัวฉันตลอดเวลา เงินคือส่วนสำคัญของชีวิตฉัน และเงินจะไม่มีวันห่างจากตัวฉัน ฉันรู้ว่าฉันอยู่ในเส้นทางของความมั่งคั่งร่ำรวย รายได้ของฉันสูงขึ้นสูงขึ้นในขณะนี้ และสูงขึ้นมากขึ้นตลอดไป ความร่ำรวยเป็นสภาวะตามธรรมชาติของฉัน และจะเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติกับชีวิตของฉัน ฉันรู้ดีว่าฉันอยู่ในเส้นทางของความมั่งคั่งร่ำรวย